อ่ะนะครับหลังจาก เช็คสัญญาณตรงนี้และเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้แรงดันไฟอยู่ที่ สองจุดหก โวลต์นะครับ ที่สัญญาณ เอ ซี Detect นะครับ แล้วก็ โอ วี พี Set ตัวนี้ นะครับ อันนี้สัญญาณ V in เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณไฟ สิบเก้า โวลต์นะครับ เมื่อถูกจ่ายเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับเป็น MOSFET นะครับ เบอร์ เอ โอ สี่สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ พี คิว เก้า นะครับ เป็น MOSFET ชนิด P channel นะครับ งั้นนะครับตัวนี้จะเป็นเฟส P นะครับ เฟส P นะครับ เป็นเฟส P สองตัวนะครับ เฟส P สองตัว นะครับ เมื่อไฟนะครับถูกจ่ายเข้ามานะครับ อ่ะ ก็จะวิ่งตามการ bias นะครับ ตัวนี้จะเข้าขา drain แล้วก็ออกขาซอสนะครับ แล้วก็ระบบไฟชุดตรงนี้นะครับ ไฟ สิบเก้า โวลต์ชุดนี้นะครับ จะถูกวิ่งออกมานะครับ เข้ามาที่ขา พี วี ซี ซี ตัวนี้ นะครับ ดังนั้นนะครับ อันดับแรกเนี่ยไฟ สิบเก้า โวลต์นะครับ จะวิ่งมานะครับ แล้วก็ผ่าน สัญญาณตัวนี้นะครับ วิ่งมา ทางนี้ด้วยนะครับ ผ่านมาทางนี้ นะครับ แล้วก็เข้าขา เอ ซี ดี อาร์ วี นะครับ เอ ซี Drive นะครับ งั้นระบบไฟก็จะมีสองชุดนะครับ สองชุดอย่างนี้นะครับ อ่ะดังนั้นนะครับ ตัว พี วี ซี ซี ตัวนี้นะครับ เราก็มาดูว่าไอ้ขาสัญญาณตัวนี้นะครับ ขาที่ ยี่สิบแปด นะครับ ขา ยี่สิบแปด นะครับ อันตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับ อ่า ไอ ซี Power นะครับ Positive Supply นะครับ ก็นะครับ ก็เป็นตัว Power Supply หรือว่าตัวจ่ายไฟนะครับ หรือก็คือพูดง่ายๆว่า อ่ามันก็คือไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงของ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับ ก็ ไฟเข้ามานะครับ สิบเก้า โวลต์นะครับ ไฟก็ถูกจ่ายเข้ามานะครับ แล้วก็ เอามาเลี้ยง ไอ ซี เพราะฉะนั้นตอนนี้ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ก็มีไฟเลี้ยงละนะครับ แล้วก็สัญญาณไฟตัว เอ ซี Detect แล้วก็ โอ วี พี Set ตัวนี้ นะครับ ก็มีไฟถูกจ่ายเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ เอ ซี Drive นะครับ ขา สี่ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็ทำงานละนะครับ แต่ไฟนะครับ ไฟที่ได้จากชุดนี้นะครับ ไฟที่ มาจาก ตัวเฟสตัวนี้นะครับ จริงตัวนี้ยังไม่ข้ามการทำงานของเฟสตัวนี้เข้ามานะครับ ยังไม่ข้ามการทำงานของ MOSFET ตัว พี คิว สิบ เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ ถ้าดูจาก วงจรนะครับ ก็คือไฟตรงนี้จะเป็น สิบเก้า แล้วก็ไฟชุดนี้ก็จะกลายเป็น สิบเก้า โวลต์นะครับงั้นไฟก็ไม่สามารถจะวิ่งผ่านได้นะครับ ไฟตัวนี้จะวิ่งผ่านไฟ สิบเก้า โวลต์นะครับ จาก V in จะวิ่งผ่านไม่ได้นะครับ เนื่องจากขา gate แล้วก็ขาตัวขาซอสตัวนี้มีแรงดันไฟเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้จำเป็นต้องนะครับจำเป็นเชื่อมต่ออยู่กับขา เอ ซี drive นะครับอ่ะเราก็มาดูนะครับว่าไอ้ขาแต่ละขาเนี่ยนะครับมันทำงานอะไรกันบ้างนะครับ แล้วมันเกี่ยวข้องกับวงจรยังไงนะครับ ก็เริ่มจากขาที่สี่อ่ะขาที่สี่ก่อนนะครับ ขาที่สี่ เอ ซี ได้นะครับ ก็บอกว่านะครับขานี้ เอ ซี adapter system นะครับ driver output เชื่อมต่อกับขา gate นะครับ P channel นะครับเอ่อ เอ ซี นะครับ the พี วี ซี connect เชื่อมต่อกับ common source นะครับ drive นะครับ logic is always active หลังจากที่ต้องการนะครับ I need ก็คืออพูดง่ายๆว่านะครับขาตัว เอ ซี drive ตัวเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่จะทำหน้าที่คือควบคุมนะครับ การขับสัญญาณไฟนะครับจากนะครับอ่ะก็คือตัวนี้นะครับ คือเนื่องจากว่านะครับ เอ ซี drive ตัวเนี้ยจริงๆแล้วนะครับ ก็คือวงจรที่จะทำหน้าที่ drive หรือว่าขับไฟชุดชุดนี้นะครับ เนื่องจากว่า สิบเก้า โวลต์ตรงเนี้ยนะครับ ที่ต่อออกมาเนี่ยนะครับ ไฟตรงนี้จะกลายเป็นไฟ สิบเก้า เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่ไฟต่อเชื่อมอผ่านเข้ามานะครับ ในวงจรในลักษณะนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะกลายเป็น สิบเก้า นะครับ อันนี้แรงดันไฟชุดนี้จะลดลงนะครับ ต้องลดลงนะครับ ต้องลดลง ต้องลดแรงดันไฟลงนะครับ ถึงไอไฟจะวิ่งผ่านเข้าไปได้นะครับ ขา เอ ซี drive ตัวนี้จึงเป็นตัวที่ทำหน้าที่กำหนดนะครับ เรื่องของแรงดันไฟตรงจุดนี้นะครับ เพื่อให้สามารถเพื่อให้เฟสตัวนี้สามารถทำงานได้นะครับ เพื่อให้เฟสตัวนี้ทำงานได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อ เอ ซี drive ตัวนี้นะครับทำงานนะครับทำงานแรงดันไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแรงดันไฟที่เกิดขึ้นจากตรงนี้ซึ่งเป็น สิบเก้า โวลต์ ตัวนี้จะลดลงจาก สิบเก้า โวลต์นะครับ ซึ่งแรงดันตรงนี้เป็นกี่โวลต์นี่เราก็เดี๋ยวไปดูในเรื่องของรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ ว่าไฟชุดนี้เนี่ยนะครับเป็นไฟที่ถูกเชื่อมต่อลงกาวเลยหรือเปล่านะครับ กลายเป็นศูนย์โวลต์เลยไหมหรือว่า ไฟอาจจะลดลงเหลือ สิบเจ็ด โวลต์เหลือ สิบห้า โวลต์ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าขานี้นะครับทำหน้าที่อะไรนะครับ แล้วก็ขับ สัญญาณแบบลักษณะแบบไหนนะครับ จะดึงไฟลงกาวหรือว่าจะลดแรงดันไฟ อันนั้นก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราดูโดยคร่าวๆตรงนี้นะนะครับ ไฟ สิบเก้า โวลต์จะถูกวิ่งออกมานะครับ แล้วมาแช่อยู่ที่ตรงนี้ นะครับ จากนั้นนะครับก็รอให้สัญญาณไอตัว เอ ซี drive ตัวนี้นะครับทำงาน นะครับ เมื่อมันทำงานปุ๊บเนี่ยไฟมันจะวิ่งผ่านออกมาได้นะครับ จะเข้าขาซอสแล้วก็ออกขา drain นะครับ ผ่าน R Sense นะครับ ชื่อ พี อาร์ ห้าสิบหก นะครับ ความต้านทาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้เราจะเรียกมันว่า R Sense อ่า R Sense Sensitivity นะครับ หรือว่าก็คือพูดง่ายๆว่าเป็น R ที่ไว้ตรวจสอบเรื่องของ เอ่อพวกกระแสไฟที่วิ่งผ่านนะครับ ดังนั้นนะครับก็ อ่ามาดูขา ห้า นะครับ ขา ห้า กับขา แปด บ้างนะครับ ขา ห้า adapter detect voltage set input นะครับ โปรแกรม the adapter detect threshold by connecting resistor divider from adapter input เอ ซี นะครับ pin to ground adapter voltage is detect ถ้า off uh, เอ ซี detect pin voltage มากกว่า สองจุดสี่ โอเคนะครับ ก็คือกล่าวโดยรวมแล้วนะครับว่าขาไอตัว เอ ซี detect เนี่ยนะครับ เป็นตัวที่กำหนด สัญญาณนะครับ ก็คือ อ่าก็คือตัวนี้นะครับก็ adapter voltage detect นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าตัว อะแดปเตอร์นะครับ มีการเชื่อมต่อเข้ามานะครับ ตามค่าที่เขาได้เซตเอาไว้นะครับ ก็คือ set input ก็คือแรงดันที่ที่ถูกจ่ายเข้ามานะครับ มันคือ สองจุดหก โวลต์นะครับ ตามที่มันเซตเอาไว้นะครับ นั่นหมายถึงว่า adapter voltage detect ก็คือมีการตรวจสอบอะแดปเตอร์นะครับ ก็คือเจออะแดปเตอร์เกิดขึ้นนะครับ ถ้า เอ ซี detect มีค่ามากกว่า สองจุดสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นขาสัญญาณตัวนี้นะครับ ก็คือจะวัดได้อยู่ที่ สองจุดหก โวลต์นะครับ สองจุดหก โวลต์ นะครับ ก็คือตรงตามเงื่อนไขนะครับ ตัวขาสัญญาณตัวนี้ก็สามารถทำงานได้นะครับ ก็คือตามเงื่อนไขที่ที่เขาตั้งเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นไอตัว เอ ซี detect ตัวนี้นะครับ จึงเป็นตัวที่ทำหน้าที่ก็คือคอยตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบ R สองตัวนี้นะครับ ถ้า R ตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหานะครับ R ยืดค่าหรือว่าแรงดันมันไม่ได้ตามที่เขากำหนดก็คือ ตัวนี้จะเป็นแรงดัน สองจุดหก โวลต์นะครับ แต่เขากำหนดให้เป็น สองจุดสี่ นะครับ หมายถึงว่าไอ้ขาที่เข้ามาเนี่ยจะต้องมีไฟมากกว่าขาที่ เซตเอาไว้นะครับ งั้นถ้าถูกต้องตรงตามเงื่อนไขตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ระบบก็สามารถทำงานได้ นะครับ ส่วนอีกขาหนึ่งก็คือ โอ วี พี set นะครับ อ่า โอ วี พี set นะครับ ขาที่ แปด นะครับ ขาที่ แปด นะครับ ก็ set input voltage protection นะครับ charge disable นะครับ เอ ซี drive turn off นะครับ ก็คือขานี้ก็จะเป็นขาเซตนะครับเซต เรื่องของระบบ protect ป้องกัน เรื่องของแรงดันไฟเกินนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ โอ วี พี set นะครับ Charge is disable นะครับ ก็คือระบบชาร์จนะครับ จะหยุดการทำงานนะครับ ขา เอ ซี drive นะครับ จะ turn off นะครับเพราะฉะนั้นไอตัวนี้นะครับ โอ วี พี set ตัวนี้ นะครับ โอ วี พี set ตัวนี้ จะทำงานสัมพันธ์กันกับตัว เอ ซี drive นะครับ สัมพันธ์กัน งั้นถ้าตรงนี้ทำงานได้ถูกต้องนะครับ เอ ซี drive ก็จะทำงานได้ได้ถูกต้องเหมือนกันนะครับ แต่ถ้า โอ วี พี set ตัวนี้ทำงานไม่ถูกต้องนะครับ ไอตัว เอ ซี drive ตัวนี้ก็จะไม่ถูกต้องหรือว่าจะหยุดทำงานเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นมันก็จะส่งผลต่อการทำงานของอวงจร นะครับ การทำงานของวงจรหรือพูดง่ายๆว่า ไฟมันก็จะไม่สามารถจะถูกจ่ายเข้ามาได้นะครับ มันก็จะอยู่แค่ ตัว V in ที่เป็นไฟ สิบเก้า โวลต์นะครับ มันก็จะจ่ายมาแค่นี้ แล้วรอไฟ สิบเก้า โวลต์รออยู่แค่นี้ นะครับ ถ้าระบบ เอ ซี drive หรือว่า ตัว โอ วี พี set ทำงาน ผิดปกตินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้ก็ นะครับก็ โอ วี พี set ถ้าค่ามีค่ามากกว่า สามจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวแรงดันไฟชุดนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สองจุดหก นะครับ ก็ยังถูกต้องตามเงื่อนไข เพราะฉะนั้นก็ ไอตัว เอ ซี drive ก็จะทำงานตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเวลา เราวัดไฟเนี่ยนะครับ ตัว V in ตัวนี้ก็คือ สิบเก้า โวลต์นะครับ ไฟมันก็จะสามารถวิ่งมาได้ตามเงื่อนไขที่ถูกต้องนะครับ ก็คือถ้า ไอ ซี ตัวนี้ทำงานปกตินะครับ B บวกตัวนี้ก็จะได้ไฟ สิบเก้า โวลต์เช่นกัน นะครับ งั้นตัวแปรสำคัญก็จะมีอยู่เรื่องของ เอ ซี drive หรือว่า โอ วี พี set ตัวนี้ สอง ตัวนี้นะครับ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยงนะครับ เป็นไฟเลี้ยงให้กับตัว ไอ ซี นะครับ ส่วน เอ ซี drive นะครับ ขา สี่ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ควบคุมขาเกต นะครับ ขาเกตตัวนี้นะครับ ให้ เพื่อให้ไฟมันสามารถจะวิ่งผ่านมาได้ครับ